สวัสดีครับพี่น้องสุโขสุคนครับวันนี้ มากับบรรยากาศตอนแลงครับ บรรยากาศตอนแลงครับช่วงประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาครับก็คือห้าโมงเย็น ห้าโมงแลงนะครับครับบอกเป็นภาษาบ้านเฮานะครับ วันนี้ผมสิพาพี่น้องมา ยามรอบครับยามกลางเว้นนะครับ สิหาปลาเข็งหน่อยครับนี่ไปได้ได้มาแล้วตัวหนึ่งครับ สิหาปลาเข็งหน่อยไป ไปใส่ครับนี่ผมผมใส่หลอบไปขั้นแท้ขาดนี่ครับ พี่น้อง ใส่หลอบไปขั้นแท้ขาด สิโอเคบ่นะครับนี่ผมใส่หลอบไป อ่ะ เหมือนกันครับ ใส่ต้องใส่ถุงมือนะครับ บ่บ่ใส่บ่ได้ ปลาเข็งปัก อืมสิ นี่สิไปใส่รอบกบครับเอาเงีย ปลาเข็งสด อ่าสิได้บ่พี่น้อง เดี๋ยวมันกันนะ โอ้ยปลาคอตัวเดียว ก็หน่อยตัวหนึ่ง สามตัวอยู่ครับเดี๋ยวไปใส่รอบครับนี่ ปลาเข็งหน่อย เอาไปใส่รอบกบครับเงียพิเศษ เพิ่นมากครับกบหน่อยที่มาก เกี่ยจะได้นอกบ้าน ต้องใส่ถุงมือนะครับเพราะว่าปลามันปัก ปลาเข็งนี่ลายกาดขนาด นี่ หากินแบบบ้านๆครับมื้อนี้สิไปใส่รอบกบ ก่อนสิไปสิ ปลาเข็งอยู่สามตัวครับ ได้หลังหนึ่งครับอันนี้ บ่ออกเลย เพราะว่าปลาเข็งชุดนี้ปักเก็บ แล้วแก่รอบกันครับ โอ้ยมัดจังไหนต้องมัดจังสัน เสียงกระโลงดังปองแรงปองแรงอยู่ครับ กระโลงไปใหม่ ผมว่าเอามาอีกาห่องเลยครับตื่น เสียงกระโลงดังปองแรงปองแรงอยู่ นะครับโอ้ นี่ครับก็เท่ นะ ได้สี่ห้าตัวเขาก็สามารถใส่รอบได้ครับเนี่ย อันนี้ลงมาลงมา เออ เอาละ ตัวหนึ่งไปใส่ละแห้งหน่อยแห้งจีไปเสีย นี่ ครับ ครับ อ่า ครับเงียปลา ได้ปลาเข็ง สามตัวปลาคอน้อยตัวหนึ่งครับ ห่อเอาไปใส่รอบกบนี่มากครับ เหยื่อปลาสด เอาใส่นี่ไปก่อน ครับห่อสารเฮ็ดเป็นตาข่ายไหมครับ อืม ก็ใส่ไว้คือเก่าครับ วันนี้สิพาไปยามหลุมน้ำนะครับมื้ออื่นเช้า สิพาไปยามหลุม แต่มื้อนี้ มาค่ำๆ สิพาไปใส่รอบกบครับ เมื่อคืนนี่ไป ไปซองเมือง เห็นกบตัวหนึ่งกระโดดลงอยู่เดี๋ยวจัดการ อ่าใส่คือเก่า อืมเอาไป ติดติดเนี่ยดิ้งติ้ง ถุงมือก่อนนะครับบ่ใส่ถุงมือบ่ได้ มันปัก นี่เนาะ พร้อมแล้วไปครับ เออ นี่ครับเงี้ยเข้าได้ครับ อืม ปลาเข็งเนี่ยไปพี่น้องไปเบิ่งหลุม พี่น้องเขากำลังถอกครับ อีกพอถึงเดือนก็จะเกี่ยว เสียงกระโลงครับดังกงเลงกงเลงอยู่ เฮ้ยควายมาเลี้ยงแถวนี้เนาะกินเขาซะเด้อ ครับ ครับ บรรยากาศยังมาแรงครับ โอ้โหเสียงกระโลง ผู้ใดเลี้ยงควายแถวนี้เนาะกินเขาซะเด้อ เขาก็ไปแต่แสบไปเขียวๆซะหน่อย พาไป เบิ่งหลุมครับ แต่มื้อเช้านี่ยามเนี่ยวันมา ว่าสิใส่รอบให้พี่น้องเบิ่งไหมครับใส่รอบกบ ว่าสิใส่รอบกบให้เบิ่ง นี่ผมใส่หลุมไว้นี่ยามมื้อเช้าพอได้อยู่เด้ครับพอพอได้กินอยู่ ไปซ่อมมันกัน มันแม่นบ่ล่ะ อืม มีบ่ อ้าวมีอยู่ครับพี่น้อง มีอยู่ครับมีอยู่มีอยู่ ปลาเข็งอยู่สามตัว นี่นี่พอดีเลยครับเดี๋ยวไปใส่รอบ เอาเดี๋ยว นี่ต้องใส่ถุงมือครับสาเหตุต้องใส่ถุงมือเพราะว่า <laughs> ปลาเข็งปัก นั่น หนึ่งแต้ม เดี๋ยวพาไปใส่รอบครับพี่น้อง ตกหลุมครับตัวนี้เติมครับนี่ เดี๋ยวไปใส่รอบกบ นี่ก็ได้ แล้ว อืม ครับ บรรยากาศ ว้าว Khaohom Khaohom มาเร็วมาถ่ายคลิปเร็ว เอามาถืออันนี้พ่อให้ลูกมาเร็ว มาเร็วไปถือคูไปพ่อแน่
ปลาเน่าน้องบิงปลา
โอ้ยมินจังเลยบุญเนาะเอา Khaohom สวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้า เอาถือคูทำหน้าที่แล้วเร็ว
บอ
เอา บะ ถ้าบอกมาทำหน้าที่ละลูก มาเดี๋ยว เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปยามหลุมครับ แต่ว่าสิหาเงียไว้นี่ได้ปลาเข็งจัก
ไม่เอาดูผีแก่
สี่ห้าตัว สิเอาไปอัน ใส่รอบกบ ไปใส่รอบกบ เมื่อคืนนี่ไปยามเพิ่งพี่น้อง บรรยากาศตอนแรกครับเขางามนะครับ โอ้มีสมาชิกพอ เขางาม บรรยากาศ เออ ระวังมดนะ มา Khaohom มาถืออันนี้ให้พ่อหน่อยเร็ว
ไม่เอาหนูไม่ถือหรอก
เอา นี่แหละพี่น้องมีลูกสาวครับบอกว่าถือคูไปนะลูกเอา
ไม่เอา
โอ้ยนี่แหละลูกสาว พ่อว่าพาไปซื้อลิปสติกเด้อ นะครับ พาพี่ยอมไป วายผู้ใดท่าปากแดงมาหน้า เด้อผมจะไปยามรอบก่อน ให้ได้ปลาเค็งจัก สิบตัวสิไปใส่รอบให้พี่น้องเบิ้งครับ เออเมื่อเอื้อนเช้าสิถ่ายบรรยากาศตอนยามน้ำ ครับตัดหน่อยนี่สิพาพี่น้องไป ใส่รอบครับ รอบกบเลยพี่น้อง เหยื่อปลาสดบ่ต้องเอาปลาหมิน ปลาสดสด อันนี้รอบกันแท้ขาดบุ้ยปลาเข็ง อืม นี่บ่ ส่วนมาก ปลากะสิมีอยู่ครับ เอาตั้งไว้ก่อน พี่น้อง สีสีมายามรอบครับ นี่บ่เนาะ เม็ดสีดี บ่มีจักตัว อ่ามือแรกนี่แหละมาเข้ามา มาติดมาติดนะ อืมเอา Khaohom มาถือกล้องนี่พ่อหน่อยเร็ว
ได้อะไรพ่อ
นี่ไงพ่อกำลังถ่ายปลานี่มาเร็วๆ อืม มามาทำหน้าที่นะนะ ระวังลื่นเด้อ เอาไปทำหน้าที่ไป
มันหนูไม่หนูไม่เอาหรอกเดี๋ยวไป ขึ้นไป้
โอ ยลูกสาวไป ไอพี่น้องพยายามอีกรอบนึงครับ
ค่อยก่อน
งาน มีลูกสาวบอกให้ถือคูปลากับบ่ถือพี่น้อง บอกให้ถือคูปลาให้จม <laughs> พี่น้องบรรยากาศครับ เขาเขียวๆยามมื้อแลง เออเขียนมาโปเลยเนาะ นี่สุดยอดมนุษย์ อันอันนี้ครับป้องขาด ผมสิถ่ายตอนรอบให้เบิ่งครับ ใส่รอบกบนะเหมือน นี่บ่อ่า อืมน้ำนิ่ง น้ำบ่ไหล นี่บ่ละปลา โอ้หัวมีอยู่ครับพี่น้อง มีอยู่ครับมีอยู่ นั่นได้ได้เงี้ยแล้วครับ เหยื่อปลาสด ไปเคียงหน่อยเถอะ นี่บ่ โอ้ปลาคอหน่อย คอหน่อยปลาคอหน่อย อืม มา Khaohom มาทำหน้าที่เร็ว
โอเค
เอา หอมทำหน้าที่ก่อนเร็ว ไป
ไม่
ไม่ได้มาปลดปลากับอีพ่อเร็ว เออปลดปลากันเด้อ หอมถือกล่องเด้อ เอามาเบิ่งปลาให้พ่อมานี่เด้อ นี่ปลาเข็งเลย นี่ได้เงี้ยแหละครับผมสิไปใส่รอบ ได้บ่ได้มืออื่นรู้กัน ยังเมื่อเช้าบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งครับเมื่อเช้าเนี่ยโอ้ย งัดอิงติ่ง น้ำ น้ำเต็มหลุม ต้องใส่ถุงมือนะครับนี่เพราะว่า ปลามันสิปัก นี่ การจะปักครับ ครับเอากระเทลงนี่ไหม
เดี๋ยวปูจะหนีบ
นี่ว่าปู
มือเนี่ย
เอาหอมมาจับปูอีพอแน่ลูก
ปูอย่างนี้
มาเร็วเร็วเร็ว นี่ปูอันนี้ปลาช่อน
ปลาแข็งหรือปลาเข็ง
ปลาเข็งจี เขาเรียกภาษาภาคกลางเรียกอะไรเด้
หนูจำไม่ได้
โอ้นู้นจำไม่ได้ปลาหมอ
ปลาหมออะไร
เอาปลาหมอกับปลาเข็งไหม
ปลาหมอคือปลาเข็ง
เดี๋ยว อันแม่มาจับปูอีพ่อเนี่ย
หมอ
มาเร็วมาทำหน้าที่หน่อยลูกสาวเร็วๆ ไปแล้วบ้านนี่ มาเร็วเร็ว มาช่วยพ่อจับปูตัวนี้หน่อยเร็ว โอ้ยลูกสาวเนาะบ้าน เอามาเร็วแมวเป่าเร็วมาพี่มามาพี่มาซอยอีพ่อพี่ ให้พ่อสิบอกเลี้ยงแมวเป่าให้ฟังเร็ว เฮ้ยปูอันนี้ปูนานะหอม
ปูมามันจะหนีบมือนะ
โอ้ยไม่หนีบหรอกเอ้าจับดู
มันมันก็หนีบอยู่นะ
หนีบอยู่บ่
หนีบอยู่
หนีบอยู่
ถ้าเอามือไปจับมันจะหนีบมือเท่าไหร่
มันก็จะ หอมเขาอาจจะเป็นเจ้าชายปูก็ได้นะ
ไม่ละ
เอาลองเพลงเตาง่อยพอฟังกันนะ
เดี๋ยวรอเมื่อไหร่
เอา อันนี้ปลายัง
ไม่รู้
นี่ปลาดุกปลายังอีก เฮ้ย เร็วเร็วพอจะพาไปซื้อลิปสติกก็เร็ว ไปบ่ล่ะ
ข้าปากข้าปากข้าปากกันเลย
อันเดียวเอาบ่ล่ะ
บวยข้าปากจะขึ้นยากเลย
ฮะ
ข้าปากจะเป็นยากเลย
ก็สิเป็นยากก็แล้วก็ทาปากเนาะ
ข้าปากจะเป็นยากเลย
โอ้ยก็หอมย่านบ่คัน อยากท่าบ่คัน
มาข้าหรอกกว่าจะเป็นยาก
น่า
ที่พอว่าก็ชื่อ จะเกี่ยวอ่ะ
ซื้อบ่เอาบ่คัน
บ่
บ่เอาติหอมอยากได้หยังคัน มันแม่นอยากได้แพงตลับบ่เนาะ มันอยากได้แป้งตลับบ่เนาะ
หอมอยาก
อยากได้หยัง
หอมอยากอ่อย หอมอยากได้ยังดอก ครับกิน ให้ผมเชิญ บ๊อบ ผมช่วงนี้ไม่งามเลยต้องตัดขอบจะก็แบบผม
มาเร็วเร็วเร็วมาใส่รอบให้พ่อเร็ว
ผม
นี่ครับพ่อก็ใส่รอบ
ทำไมมัดผมดีๆก็ไม่มัดผมโทนใหม่
วันนี้มี
ไม่เรียกผม
ลูกสาวมาซอย มาซอยใส่รอบนี่ครับเรียบร้อยแล้วครับเอาไปใส่
แม่
นี่พอเนาะปลา
อันนี้ผมนะหนึ่ง
พอตัวนึง
สองหนึ่งสองสามไว้วันนี้ก็ตัดผมร้านนี้ครับ